วิธีการพูดให้แฟนอยากใช้ชีวิต กับเราครับ อ่ะ ปัญหาของพวกเราวันนี้ก็เลยครับพูดแล้วเขาไม่อยากใช้ชีวิตด้วยแล้วครับ พูดอะไรก็ผิดไปหมด พูดอะไรเขาก็บอกว่าไม่ดี พูดอะไรเขาก็บอกว่าไม่โอเค พูดอะไรเขาก็บอกว่ารำคาญแสดงว่าอะไรครับหมวดวิธีการหรือชุดคำพูดที่คุณใช้ตอนนี้มันเป็นชุดคำพูดที่ผิดครับคุณต้องกลับมาเช็คว่าการที่คนคนหนึ่ง บอกว่าเราพูดอะไรก็ผิด พูดอะไรก็น่าเบื่อ เกิดจากการที่เราใช้หมวดคำพูดที่ผิด พอเราใช้หมวดคำพูดที่ผิด มันก็ไม่สามารถที่จะโน้มน้าวใจอีกฝ่ายได้ พอไม่สามารถโน้มน้าวใจอีกฝ่ายได้เราก็จะรู้สึกว่าอีกฝ่ายแย่อีกฝ่ายเลวอีกฝ่ายไม่ดี สมมุติว่าเราบอกลูกครับลูกไม่ยอมทานข้าวครับเราบอกว่าลูกเนี่ย กินข้าวเดี๋ยวนี้ ไม่กินข้าวเดี๋ยวตีนะ แต่เด็กก็เด็กก็ไม่ทานเราก็จะ กลับมารู้สึกว่าเนี่ยลูกเนี่ยมันหัวแข็งมันดื้อโตไปเนี่ยน่าจะเอาไม่อยู่ก็ไปตัดสินแบบนั้นทั้งทั้งที่คุณใช้คำพูดหมวดผิด แต่ถ้าคุณบอกว่าลูกถ้าลูกไม่ทานข้าวเนี่ย แล้วเวลาลูกจะตัวผอมเวลาลูกไปโรงเรียนเนี่ยจะมีเพื่อนมาคอยหาเรื่องเดี๋ยวลูกโดนต่อยลูกไม่มีแรงสู้มันนะและตอนนั้นเนี่ยมาม่าก็ไม่ได้อยู่กับหนูนะ แล้วหนูจะหนูจะทำยังไง บอกเลยครับ ลูกต้องรีบทานข้าวครับกลัวว่าตัวเองผอมโดนทำร้าย สถานการณ์นี้ใครเป็นคนผิดแม่เป็นคนผิดเพราะอะไรครับเพราะใช้หมวดคำพูดที่ผิด ยิ่งบีบบังคับอย่าเล่นอย่าทำเดี๋ยวตีนะนู่นนี่ เขาไม่ฟังครับ คุณต้องใช้หมวดคำพูดที่ถูกต้องเพราะมันจะสามารถโน้มน้าวใจคนได้ เพราะว่าเนี่ยคนจะอยากใช้ชีวิตร่วมกันกับเรา ถ้าคุณเข้าใจตรงนี้ คนจะอยากใช้ชีวิตร่วมกับเราเพราะการสนับสนุนไปได้ด้วยกันทั้งสองฝ่าย การที่แม่บอกว่าลูกเนี่ยทานข้าวเดี๋ยวนี้นะถ้าไม่ทานเดี๋ยวแม่ตีมันสนับสนุนไหมไม่ได้สนับสนุนครับ ประโยคลักษณะนี้แต่มันดูเหมือนกับว่าเป็นภัยคุกคามเด็กก็ไม่แคร์นะครับมันก็ไม่สน เพราะเราไม่ได้พูดบนประโยชน์ของเขาแต่ถ้าบอกเนี่ยถ้าหนูไม่ทานเนี่ยถ้าหนูไปโรงเรียนแล้วเพื่อนมันหาเรื่อง เพื่อนมันต่อยหนูอ่ะเพื่อนมันตีหนูเนี่ยอันนี้ก็เลยครับนั่นนั่นมันคือประโยชน์ของเขาแล้วนะ แล้วถ้าหนูสู้เขาไม่ได้เนี่ย ป้าป้าหม่าม่าก็ไม่ได้อยู่นะในประโยคนี้ก็ยังมีป้าป้าหม่าม่าเนี่ยบอกว่าอยากช่วยแต่ว่าไม่ได้อยู่ในตรงนั้นเลยช่วยไม่ได้ เห็นไหม เด็กก็ทาน บางครั้งการเลี้ยงลูกนะครับหรือว่าบางครั้งการโน้มน้าวใจผู้อื่น มันไม่ใช่ว่าคนไม่ฟังอะไรเลยแต่มันเกิดจากการที่เราพูดไม่เป็นเอง อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากให้ใครใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเรา ไปตลอดทั้งชีวิตคุณต้องเข้าใจสามประโยคนี้ก่อน ฉันมีจุดจุดจุด และฉันกำลังปรับปรุงหรือฉันต้องปรับปรุง ชีวิตคนเราเนี่ย คนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าชีวิตการแต่งงานคือหลังจากพิธีรดน้ำสังผู้หลักผู้ใหญ่นายกอบตผู้ใหญ่บ้านกำนันสสต่างๆพวกนี้เข้ามางานเขาอวยพรถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรคนมักจะคิดว่าไอ้วันที่แต่งงานวันนั้นน่ะคือวันเป็นเส้นตรงครับไปจนถึงวันตาย ชีวิตจะต้อง happy มีความสุขอย่างกับหนังอย่างกับละครแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ หลังจากวันแต่งงานวันนั้นน่ะคือวันเริ่มต้นของปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่ประเดประดังเข้ามาในครอบครัวคุณ หลังจากนั้นคุณจะได้เรียนรู้เลยครับว่าชีวิตคู่มันต้องรับผิดชอบอะไรบ้างครับ รองเท้านักเรียนลูกปากกาสมุดดินสอชุดนักเรียน ข้าวสารอาหารแห้งต่างๆที่จะต้องเข้ามาในบ้านค่าบ้านค่าน้ำค่ารถค่าไฟ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันประเดประดังเข้ามา และชีวิตมันจะไม่เป็นเส้นตรงเด็ดขาด เพราะเนี่ยคนมันก็จะต้องมีการถกเถียงกระทบกระทั่งกันเป็นธรรมดา แต่บนการกระทบกระทั่งกันเนี่ยจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างไร ให้มันไปได้ด้วยกันตลอด และส่วนใหญ่พอมีการกระทบกระทั่งกันคนมันจะสาดอีโก้ใส่กันคนจะเถียงกัน แล้วก็จะโทษกันไปโทษกันมาบ่นกันไปบ่นกันมา อันนั้นแหละแล้วก็มันเป็นหนทางเสื่อมของความสัมพันธ์ทุกอย่างก็พังบางคู่แต่งกันแต่งงานกันอยู่ได้ไม่ถึงปี แล้วจดทะเบียนกันด้วยนะ อยู่ได้ไม่ถึงปีอยู่กันหม้อข้าวไม่ทันดำครับ บางคู่แต่งกันได้ปีกว่าๆหย่ากันแล้วครับ เพราะอะไรครับเพราะคุณไม่ไม่เข้าใจว่า เพราะการมีชีวิตคู่มันไม่ได้เป็นเส้นตรงแต่การมีชีวิตคู่เราต่างฝ่ายต่างที่จะต้องเรียนรู้บทเรียนชีวิตทั้งสองคนร่วมกันน่ะเพราะมันจะมีเรื่องคนอื่นเข้ามาความรักไม่ใช่เรื่องของคนสองคนนะครับเรื่องพ่อผัวแม่ผัวพ่อตาแม่ยายญาติแฟนญาติเรานะครับเราให้เงินพ่อแม่เรามากกว่าให้เงินพ่อแม่แฟนน้อยกว่าพ่อแม่ แฟนเอาเงินให้พ่อแม่มันมากกว่าให้พ่อแม่เราน้อยกว่าคือมันเป็นเรื่องของบริบทรอบข้างที่มันประเดประดังปัญหาเข้ามาเพราะงั้นเนี่ยเราต้องมีวิธีการพูดครับทุกครั้งที่เกิดปัญหา ต้องใช้สามคำพูดนี้ให้ติดปากครับฉันมีจุดๆที่กำลังปรับปรุงยกตัวอย่างเช่นบางครั้งเนี่ยฉันก็มีข้อผิดพลาด บางอย่างในตัวฉันน่ะที่ฉันก็รู้อะและฉันก็พยายามปรับปรุง ถ้าคุณไม่ทำแบบนั้นมันคงไม่เป็นแบบนี้หรอก ถ้าคุณไม่ทำแบบโน้นมันคงไม่เกิดเรื่องนี้ขึ้นหรอก นิ้วที่ชี้ไปหาคนอื่นเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าอีกสี่นิ้วเนี่ยมันชี้มาหาตัวเอง เพราะงั้นเนี่ยไม่ว่าจะเกิด ความท้าทายอะไรก็ตามแต่ในครอบครัวสิ่งที่ควรพูดอันดับแรกคือเราก็มีส่วนผิด และฉันก็ ต้องปรับปรุง ฉันจะเปลี่ยนจุดๆๆไม่ดีของฉัน ฉันจะเปลี่ยนคำพูดลบๆแย่ๆของฉัน ตอนนี้ฉันก็พยายามปรับปรุงอยู่ หรือฉันจะเปลี่ยน mindset ลบๆของฉันออกตอนนี้ฉันก็พยายามปรับปรุงอยู่คือในความสัมพันธ์มันจะไปได้ด้วยกันก็ต่อเมื่อคนสองคนนี่มัน พยายามปรับตัวเข้าหากันแต่การที่เราจะพูดให้อีกฝ่ายปรับตัวคือเราพูดก่อนว่าเดี๋ยวเราจะปรับ เพราะอะไรครับเราทำตัวเองแบบไหนให้เขาเห็นเขาก็จะทำตัวแบบนั้นกับเรา แต่ถ้าเราทำตัวแย่ๆกับเขาเขาก็จะทำตัวแย่ๆกับเรา เช่นบอลกอนดาวีนเวียงไล่ให้ออกไปกลับไปอยู่บ้านพ่อบ้านแม่ของเธอคือบางครั้งไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนา แค่อยากพูดเอาชนะ และอีกฝ่ายก็อยากพิสูจน์ตัวเองอะคราวนี้ บางครั้งเราพูดเนี่ยเนี่ยแกถ้าเลิกกับฉันอะแกไปไม่รอดแน่นอนชัวร์ ไม่มีทางมีอนาคตที่ดีได้ อีกฝ่ายก็เลยขึ้นกับอ๋อได้เดี๋ยวจะพิสูจน์ตัวเองให้ดู มันกลายเป็นว่าชีวิตคู่ของคนสองคนแยกออกจากกันครับ แต่การที่จะไปกันได้คือคนสองคนพยายามพูดให้มัน สอดคล้องไปในแนวเดียวกันให้คือให้เหมือนกับการที่เราสองคนช่วยกันพัฒนาความสัมพันธ์ไปด้วยกัน หรือฉันจะเรียนรู้จุดๆๆในอดีต โอเควันนี้มันมันจะมีความผิดพลาดแต่ว่าเดี๋ยวฉันก็ มันมีบางอย่างที่ฉันก็จะต้องเรียนรู้เรื่องในอดีตที่มันเกิดขึ้นของเมื่อวานด้วยว่าเออในอนาคตเราจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างไรที่มันไม่มีข้อผิดพลาดแบบนี้อีกนึกออกไหมคือ ทุกทุกครั้งที่เกิดความท้าทายอะไรขึ้นก็ตามแต่คุณต้องเป็นตัวอย่าง คุณต้องเป็นผู้นำครับในการที่จะบอกว่าฉันจะต้องรับผิดชอบอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ที่มันเกิดขึ้น แล้วอีกฝ่ายพอเห็นว่าคุณมีความพยายามที่จะต้องปรับหนึ่ง สอง สาม สี่ อีกฝ่ายก็รู้สึกว่าเออเขาเขาก็ต้องดูของเขาด้วยด้วยเหมือนกันว่าเขาต้องปรับอะไรบ้างแต่มีหลายคู่บอกว่าแต่หนูก็ปรับ มาสุดๆแล้วนะคะหนูไม่เห็นว่ามันปรับอะไรเลยพอครูคมเข้าไป work ของเคสเหล่านั้นจริงๆปรากฏว่าเขาปรับจริง แต่วิธีการพูดเขาไม่ได้พูดลักษณะนี้ครับ เขาจะบอกว่าเนี่ยฉันเนี่ยเหนื่อยมาขนาดไหนกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแล้วคุณเนี่ยไม่เคยทำอะไรเลย ลูกฉันก็รับผิดชอบอยู่คนเดียวตลอดฉันถอยไม่รู้จะถอยถึงไหนแล้วฉันปรับมาสุดจิตสุดใจแล้วแต่คุณเองนี่แหละ ที่เป็นตัวปัญหาของครอบครัว ถามว่าปรับไม่ปรับ แต่การพูดการสื่อสารไม่ได้ปรับ จำได้ไหมครับครูคมบอกว่า สมองที่รับฟังการสื่อสารอันดับแรกคือสมอง reptilian brain คือสมองสัตว์เลื้อยคลานของมนุษย์ สมองชั้นในสุด เป็นสมอง fast thinking ครับคิดแบบเร็วๆเท่ากับไม่ได้คิดไม่ได้คิดก็เท่ากับโง่เวลาคุณพูดถ้อยคำแรงๆออกไปอีกฝ่ายจะต้องเกิดการปกป้องตัวเองมีการ protect ตัวเองตลอด คือเขาจะไม่ยอมรับว่าเขาเป็นคนผิดแต่เขาจะหาเหตุผลว่าเขาถูกให้ได้ครับ เพราะสมองมนุษย์จะมีแนวโน้มเข้าข้างตัวเองตลอดเวลา เพราะงั้นเนี่ยหน้าที่ของเราคือ พูดให้อีกฝ่ายเห็นเป็นตัวอย่าง ว่าเนี่ย ฉันก็มีจุดๆๆที่ฉันต้องปรับปรุง ฉันจะเปลี่ยนจุดๆๆไม่ดีของฉัน ฉันจะเรียนรู้จุดๆในอดีตเรื่องราวในอดีตความผิดพลาดในอดีต เพื่อปรับปรุงในการใช้ในอนาคตครับ เพราะงั้นเนี่ย คือคุณต้องเข้าใจอย่างนี้ว่าคนอยากใช้ชีวิตคู่ร่วมกันกับเราเพราะเขาเห็น ว่าเราพูด ว่าจะปรับปรุงหนึ่ง สอง สาม สี่ให้สอดคล้องไปด้วยกัน ในลำดับแรกเนี่ยอีกฝ่ายอาจจะไม่ได้เปลี่ยน แต่พอเขาเห็นพฤติกรรมของเราเปลี่ยนไปบ่อยๆอีกฝ่ายก็รู้สึกว่าเขาก็ต้องเปลี่ยนด้วย มันคือการโน้มน้าวใจแบบเนียนๆแต่ไม่ใช่การบีบบังคับ แน่นอน นะครับอยากโน้มน้าวใจคนให้ถูกต้องคุณต้องใช้คำพูดให้มันถูกหมวด ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับรวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สามราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้งสี่คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง ห้า ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ